บ้าน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับมื้อนี้พ่อไสวพารวย เดินทางมา หาพ่อมากครับได้นำน้ำติดไม้ติดมือมานะครับเนาะ3แพ็คมามอบให้พ่อมากครับ FC ครับ FC เข้ามากะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ มาติดตามชีวิตของพ่อมากที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวมา ตลอดนะครับหลายปีแล้ว FC ครับ ในนี่ก็เขตบ้านพ่อมาก งวดที่แล้วพ่อไสวก็เลยลืมลงบ้านเลขที่ให้เนาะครับเนาะ บ้านเลขที่ของเพิ่น293ครับ FC ครับ ก็เข้าเต็มๆ293/18นะครับเด้อหรือว่าหมู่18นะครับเนาะ FC มื้อนี้ก็สิลงให้เหลือ
ไก่บ่นอนวะนี่
ลงให้293ตัวเก่าครับกับ18นะครับเนาะหมู่เพิ่นนะครับเนาะ FC ครับ เอาเข้ามาแล้วก็ให้ FC กดไลค์กดแชร์นะครับว่าการแชร์ไปของท่านอาจจะเป็นบุญมหาศาลให้ใครก็ได้ครับเพราะว่าความช่วยเหลือของ แต่ละภาคส่วนแต่ละคนละคนก็สิได้ มาช่วยเหลือนะครับเนาะหรือว่าติดตามแอดมินมาครับ ติดตามแอดมินมานะครับเด้อ ถึงเบอร์โทรของแอดมินที่ขึ้นให้นะครับเนาะ FC ครับก็สิได้ความช่วยเหลือมาหลายๆครับคือกับมี FC ก็บอกว่าให้ ซื้อน้ำซื้อหยังมาให้ทางพ่อมากนำแน่คันเข้ามาเนาะครับเนาะพ่อไสวก็ทำตามที่ FC แนะนำเนาะครับเนาะก็ได้มีแนวติดไม้ติดมือมาให้นะครับเด้อ มา นำตลอดกับที่พ่อไสวเคยมาทำคลิปพ่อมากลงไปนะครับเนาะ ทำคลิปพ่อมากลงไปแล้วหลายคลิปแล้วครับ FC ครับเมื่อนี้กับทีมงานเขากับมานำกันหลายคนครับ FC ก็เลยสิมา พาไปชมนะครับเนาะว่าพ่อมาก ฝันดียังบ่แต่ว่าพ่อมากฝันแล้วได้ครับฝันดีแล้วเขาสิได้ฟังคำจากปากของพ่อมากไปครับ FC ครับ
พ่อครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
อันงวดบ่หันเขาอีหยังก็พ่อ
เอาว่างมาเมื่อนั้นคือบ่บอกซะนะ
อันไหนก็ยังบอกว่า50เด้อว่าซั่นถ้าท่านก็มันไม่หาอยู่ก็ยังบอกอยู่
ก็บอกหาแต่ศูนย์เนาะคือบ่บอกให้เบิดทุกตัวซะนะ
โอ้ยเขาบ่จักเด้อเนาะ
590เนี่ยเพิ่นว่า
ก็ผมก็ยังบอกกันหา มี50นี่แหละตัวนึงก็ว่าซั่นดอก
เออ โอ้ยบอกว่าเบิดเนาะซั่นเนาะคุณพ่อมากมาเพิ่นลืมครับ
อ่ะ 59บ่ได้บอกเพิ่น <laughs>
บ่ได้บอกเบิดทุกตัวเนาะบอกตัวเดียวนึงเนาะ
มาได้ที่หลังบอกโค้งสุดท้ายบอกค่ะ59
บ่แล้วปัญหา มือเลขออก มานั่งเบิ่งโทรทัศน์ มันคือบอกตัวเดียวนึงเลขวัดนี่ว่าซั่น
อื
คุณพ่อขึ้นนั่งทั้งบ้านนะครับเพราะมันฮ้อนอยู่นี่ครับบ่แม่นหยังในทีมงานตากแดดมา
มันร้อนครับผม อ่ะ
ขึ้นนั่งทั้งบ้านนะครับเด้อ
อืม
ครับ
สิได้ให้ FC เบิ่งภายในบ้านพร้อม
บ้านคุณพ่อเนาะ
ครับตามคุณพ่อไปครับ FC ครับ
พ่ออยู่กับไผคะนี่
นั่งลงอย่ายุ่มไหล
โอ้ย
นั่น
โอ้
เสือปูตรงนั้นน่ะ
ครับผม
ไม่ต้องครับไม่ต้องบ่ต้องหรอกพ่อ
เดี๋ยวผมไม่เห็นคานพ่อ
<laughs>
ครับมื้อนี้ก็ได้นำทีมงานมาหาคุณพ่อมากครับ FC มื้อนี้FC นะครับเนาะทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับเนาะ ก็ เป็นสายบุญทั้งนั้นครับเฮานำสายบุญมากันทุกคนนะครับเนาะสิได้มาเห็นชีวิตจริงของพ่อมากครับ FC ครับ ว่าเป็นจังไดเนาะครับเนาะเอาบ้านนี้สิได้สอบถามพ่อมากว่า เมื่อคืนนี้พ่อฝันบ่หลังจาก
บ่ฝันแล้วเนี่ยว่ามันเป็นไปทั่วถ้าไกลก็กวน
โอ้ ไก่มันนอนอยู่ทางนี้ติพ่อ
ครับอัน ไฟส่องเข้ามามันบ่นอนผมก็ได้ดับไฟได้
โอ้
ไล่ลง
โอ้มันมีไฟมันละบ่นอน
ครับ
ไฟอีหยังละส่องเข้ามา
ไฟ นี่ละหลอดไฟข้างนอกไงหลอด
โอ้
ไฟแสงสว่างนะ
โอ้ไฟแสงสว่างดิ ครับ ในห้องนี้ผู้ใดนอนล่ะพ่อ
บ่มี
บ่มี
ครับ
มีแต่ห้องพ่อเป่า
เอาบกเบา
โอ้เจ้าของก็นอนอยู่ข้างนอกเพื่อสิได้ลุกย่างง่ายเนาะ
ครับ
เข้าออกก็ลำบาก ที่เข้า ธุรกิจส่วนตัวมันก็ยากนะครับเนาะนี่ก็ชีวิตจริงของพ่อมาก
ครับผม
บ้านนี่ก็สิ คือสิโอ้ยโอ้ย
บ่เป็นหยังดอก
โอ้ย อย่ากระดุกแรงนี่ <laughs> มันบ่เป็นหยังแล้วพออยู่ผู้เดียว
บ่หลายคนก็คิดว่า
ผม
ซ้ำนี่ก็
เออ
ต้องได้เหยียบคานเอานะครับ
สิเป็นพ่อเป็นอยู่
เออต้องได้เหยียบคานเอาครับเหยียบตรงไม้แข็งๆเอาครับ
ตอนนี้
FC ครับ
ครับ
อันนี้คือเป็นสถานที่ของพ่อมากกินข้าวยังพอมื้อนี่
บ่ครับ
เออบาดนี้ผู้ใดที่นำกับข้าวมาว่าซั่นน่ะบ่ได้ทุกวัน มีแนวอยู่แนวกินแล้ว ได้เอาแต่น้ำมาให้พ่อซื่อๆ โอ้ยเนาะ ไก่กับเขามาหยาดอยู่หยาดกินเนาะ เอาพ่อฝันไว้จังไดมื้อคืนนี่
บ่ฝันยังไง
เอา
บ่ได้ฝัน นอนแล้ว
เอามื้อนั้นเด้คือว่ามันมา ฮ้องบอกอยู่หน้าบ้านนี่
บ่มีดอกบ่มาห้องดอกห้องก็โอ้ย
เออ
เดี๋ยวนี้มันเป็นจังไดบ่มันคล้ายๆล่างเลี่ยนไปเรื่อยๆ
โอ้มันล่างเลื่อนไปแล้วมันบ่มาแล้ว
ครับ
มันบ่คิดฮอดพ่อแล้ว
ครับ
คืออะไรพ่อ
อืม
ที่มาบอกครับ
ผีผี
ผี
โอ้ผีมาบอกพ่อบ่
เออผีมาร้องบอกอืม
โอ้
อืม
มันในจัก อันเมื่อนั้นเสียเนี่ย
เออ
คล้ายๆกับมีผืนหนึ่ง เป็นผืนนั้น ที่เขาเอาไม้ผมลงเลย
เออ
อืม
เป็นเสียลาย ลายของนอกเลย
โอ้โธ่
อืม
เอ้า ผมก็ เอ้าเสื้อกูคือนุ่งผืนอื่นว่าซั่นผืนนี้กูคือบ่ได้นุ่งว่าซั่นก็คลำเบิ่งซิล่ะ
เออ
คลำเบิ่งแล้วผมก็บ่ย้านบ่กลัวแล้วก็
เออ
ผีเอาเสื้อมาให้ใส่บ่ค่ะ ผีเอาเสื้อมาให้ใส่บ่ค่ะ
ก็สิเป็นไปซะตัว
เออ
ก็ยังว่าบ่ย้านบ่กลัวก็เลยแล้วไป
เออ ครับ
เอ้า เป็นหยังมื้อเช้าเสียนดอกก็ว่าแล้ว
อย่าขยับสิ อยู่นิ่งๆ
บ่หันก็ออกบ้านเลขที่พ่อเนาะ
นั่งลง นั่งลง
บ่หันออกบ้านเลขที่พ่อ ทะเบียนบ้านอีหยังก่อค่ะ
มันมี โอ้ย หลายตัวอยู่
โอ้ย
ครั้งแรก
เราจำบ่ได้แล้วเจ้า
298
แต่ซุมมันออกนี่นะ
293
293 ครับ
293
293
ทับ 18 เออ หมู่ 18 นะครับเนอะ
ค่ะ
293 หมู่ 18
งวดนี้สิบ่มาอีกบ่พ่อ ทะเบียนบ้าน
ได้ยินข่าวๆ ว่า 93 เพิ่นสิมีอยู่เด้ล่ะ พอฝันบ่เห็นจักเทื่อบ่ มันมาซี้บอกอยู่หน้าบ้านนี่ บ่คิดพ้อว่าเป็นเลขที่บ้านไว้เนาะ
พ่อ
หือ
ผีมาบอก
ผีเอาเสื้อมาให้ใส่
นั่นแหละ ผีเอาเสื้อมาให้ใส่นั่นแหละ
พ่อเห็นตัวเลขไหมครับ
เออ
บ่เห็นแล้วแต่อันตอน
อายุเราแล้ว
นั่นน่ะ
มันเอามาให้ใส่ ผมก็คลำเบิ่งว่าบ่แม่นผืนผมนุ่ง
โอ้
ก็แล้วไปแล้วก็
เออ
แนวมันเคยอยู่แบบนี้แหละ ก็เลยบ่คิดนะ
เออ
เอาเป็นหยังก็สั่งก็ว่าสิแล้ว
โอ้
พ่ออายุเท่าไหร่ครับพ่อ
อายุพ่อจักปีค่ะ
มันก็
จำได้บ่
รอบเนี่ยว่ามันรอบสุดท้ายเด้ รอบเนี่ย ปีผมเกิดเลยปีนี้
ปีหยังล่ะ
ปีขาน
ปีขาน พ.ศ. ปีเกิดปีเท่าไหร่ พ.ศ. เกิด
81
พ.ศ. เอ้า ตรงกับบ้านที่ทับเลย หมู่ 18
โอ้ ตรงกับบ้านหมู่ หมู่นะครับ
เออ หมู่ 18 เออ
อายุ อายุพ่อ
ไหน อายุมันก็เดี๋ยวให้ผมเบิ่งก็คิดว่าเงิน
ครบรอบพอดีบ่ 72 บ่
12 3 36 12 4 48 12 5 60 12 6 72
อ่ะ
12
70 84
84 พุ้นแล้ว 84 85
84 85 อ๋อ
ครับ
ครับ 84 85 ย่าง
84 85 ปี
บ่ย่างแล้ว
เต็มเลยบ่
85 เต็ม
เต็ม 85 เลยครับ FC ครับ แต่ว่าเกิด พ.ศ. 2481
ผีเอาเสื้อมา
ผีเอาเสื้อมาให้ใส่
แสดงว่าเห็นพ่อหนาว
เห็นพ่อหนาว
ครับ
เราก็มาเยี่ยมมายามตลอดอยู่ซั่นเนาะ
มันก็บ่แม่น ผมก็แนว ผมอยู่ ผมบ่คิดนะ
เออ
แนวอยู่ผู้เดียวแล้วก็
ครับ
คิดว่าหยัง
เออ โอ้พ่อเพิ่นก็กินกาแฟยามมื้อเช้าอยู่เด้อครับ FC กาแฟก็เบิดบ่มีเบิดคักกาแฟก็ได้
โอ้
มันกวน
เออ
โอ้ยกลางคืนนี่ยังบ่แล้วก็ยังจะกลางเว็นนี่ยังกวนอีกอยู่
โอ้ยังแม่นก็มากวนติพ่อ
บ่ไก่นี่แหม <laughs>
โอ้ติ <laughs> ว่ามันผีมากวน
โอ้ยจนสูนไว้เมื่อคืนนี่แหม
ติบ่ได้นอนหลาย
ครับ
มันมาซอกอะ
โอ้ยหากินยาวๆอยู่
เออมันหากินมันก็คือมาซอกกินนำพ่อแหละมาขอกินนำพ่ออยู่นี่เนาะ
คือเป็นจั่งซี้ไก่ก็ว่าสิแล้ว
เออครับผม
ยังว่ามื้อนี้สิได้เฮ็ดแนวขัง
เออ
ครับ
บ่ได้ดอก
มาสิเฮ็ดแนวขังแท้สิเฮ็ดได้เฮ็ดหยังขังมัน
สานกระแตแล้วก็เฮ็ดเป็นแนวขังนี่แหละ
โอ้ยไผสิมาจักตอกให้
โอ้ยก็สิค่อยเฮ็ดเอา
โอ้เอาค่อยเฮ็ดทีละหน่อยเนาะครับเนาะ
อืม
นี่แหละครับผู้เฒ่าพ.ศ. 81
พศ
2481 พ.ศ. เกิด
หนึ่ง
18ซั่นตั่ว81
81
81
เกิดพ.ศ. 18เราก็สิอายุจักปี
81บ่
เออพ.ศ.
พ.ศ. อิหยังเกาะ
พ.ศ. 2481
2481
2481
2481
แทน อันนี้คือ
อันนี้คือทับหมู่ที่18
บ้านเลขที่ทับหมู่ที่ทับ18 2481
บ้านเลขที่293ลงให้แล้วนำรถเพราะว่างวดที่แล้วพ่อบ่ได้ลงพ่อพลาดบ้านเลขที่
อืม
บ้านเลขที่เรา
บ้านเลขที่อิหยัง
มานอน
293
ใกล้มื้อเลขสิออกมันเป็นหยัง
มันมากวนน่ะมันมาบอกเลข
บ่แม่นซั้นดอกผมว่ามัน
ทับ18เนาะ
ที่แรกคล้ายๆเอาของมาให้
เออ โอ้คล้ายๆเอาของมาให้
อายุ
บัดนี้ต่อมา
85
85 เอาส่ำนี้นะ
ก็
ครับ
เป็นจั่งซี้
ก็คือเป็นบ้านเลขที่ของคุณพ่อมากนะครับเด้องวดก่อนพ่อไว้ก็พลาดบ้านเลขที่ไปนะครับเนาะก็เขาของเพิ่นเต็มๆ29กับเพิ่นก็ปีคนบอกว่ายังอยู่93จะอาจสิมาอีกนะครับ FC ครับ และพร้อมกับ ทับหรือว่าหมู่ที่18ครับ หมู่ที่18นี่ตรงกับมื้อวันเกิดปีพ.ศ.เกิดของเพิ่นคือ2481นะครับและ FC อายุของพ่อมาก85ปีครับ FC อายุเพิ่น85ปีเนาะเฮาก็ลงอายุให้เพิ่นพร้อมถึงพ.ศ.เกิดนะครับพ.ศ.เกิด81ตรงกับ หมู่ที่18นะครับ FC ครับ FC ก็จดไว้เด้อครับเด้อบัดนี้พอผ่านแล้วทีมงานมาเนาะครับมาช่วยกันออกหัวคิดกันมื้อนั้นพ่อไสวก็มาผู้เดียวครับก็เลยต้องนำทีมงานมาหลายๆคนมาซอยกันเนาะครับเนาะสิได้มาหลายสองทางครับ FC ครับ ก็สถานที่ของพ่อมากกะพ่อไสวก็เคยพา ย่างเบิงอยู่นะครับเนาะย่างเบิง เลาะเบิงแล้วตาม พ่อไสวก็สิได้นำได้ มีติดตัวมาหน่อยๆครับ FC เขามีตามแรงศรัทธาของเจ้าของครับทำบุญกับบุญนั่นเกิดกับเจ้าของพ่อไสวก็สิทำบุญกับพ่อมากเนาะครับเนาะ FC ครับ ให้พ่อมากเอาไว้ติดตัวไว้ถ้าซื้อกับข้าวกับน้ำกินนะครับเนาะ ฝากคนนั้นซื้อคนนี้ซื้อนะครับเด้อ FC ครับ เอาพ่ออันนี้คือ เอาไว้ให้ซื้อกับข้าวกับน้ำเด้อพ่อเด้อสาธุสาธุครับผม ซื้อกับข้าวกับน้ำค่ะมีคนมาขายให้ก็ซื้อ
ครับ
ครับซื้อนำเขาบ่ซั่นก็ฝากลูกหลานมาหา
ว่าเขา ไปซื้อหาให้มันกินนะ
ฝากก็ซื้อให้ ครับผม ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับ FC ครับขอความสวัสดีสุขสวัสดีจงมีแก่ FC ของพ่อไสวทุกคนทุกคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามๆครับ